นทีHappytrip มาแล้ว
นี่ทางนี้ครับ baby ทางนี้ลูก นี่เขาเป็น baby big เป็นเด็กยักษ์
อันนี้จิงโจ้
ไปแล้วน้องนาทีชอบมากเลยสวนสัตว์นี่ นี่นี่เราก็ผ่านกรงจิงโจ้เมื่อกี้ที่คุณแม่มาถ่ายเนาะ
เฮ้ยจิงโจ้กระโดดดึงดึง
จิงโจ้แล้วที่มีกิ้งก่าด้วยนะฝั่งนั้นน่ะ ไปดูสินู่นไงกิ้งก่าเต็มในกรงอ่ะ เชิญชมด้านในอุ้ยพี่แสดงว่ากิ้งก่าไม่ดุนะเข้าไปได้
เข้าเชิญทางป้าย
นาทีนี่ อ๋อเดินชมด้านในเขาน่าจะไม่ได้ให้เข้าไปในนี้ นี่ มีกิ้งก่าไอโกน่าด้วย กิ้งก่า ตัวใหญ่ นู่นน้องนาทีไปนู่นแล้ว น้องนาทีไปนู่นแล้ว แต่ว่าเราอยากถ่ายรูปกับลิงนะ
เหมือนลิงไหม
ไม่เหมือนนี่ถ่ายรูปกับลิงอูรังอูตังหนึ่งร้อยบาท นะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาน้องนาทีเข้าไป ไม่รู้ว่านาทีจะยอมเข้าไปหรือเปล่า นู่น น้องน่ารักมากอยู่ตรงนั้น ถ่ายรูปกับน้องอูรังอูตังได้ด้วย เฮ้ยพี่เดี๋ยวเราพานาทีไปถ่ายรูปกับลิงไหม
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย
นาทีไม่ยอมเข้าไปอ่ะ แต่อยากถ่ายนะ น่ารัก
เออ
นาทีนาที
กระต่ายน่ารักน่ารัก กระต่ายน่ารักน่ารัก
กระต่ายน่ารักน่ารัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกับน้องอุรังอุตังกันนะคะค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวแม่จะเอา ถ่ายรูปเหรอคะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
อ่า
คุณ คุณ นี่คุณลูกเข้ามาเลย
น้องอยู่ตรงนู้นน่ารักมากนะที่เข้ามาเร็ว
ว้าว ดูลิงดูลิง <laughs> นาที นาทีเข้ามาถ่ายรูปกับพี่อุรังอุตังเร็วเข้ามาเลยลูกมาเร็ว เข้ามามาข้างในเลย
นาทีเข้าไปยืนรอตรงต้นกล้วยนี่เร็ว
ดูแม่เร็ว
น้องไม่ยอมลงมาถ่ายรูป
ดูน้องไม่ยอมลงมาครับน้องดูอุรังอุตัง โอ้โห
เดียว
<laughs> ดูครับเดี๋ยวดู ดูหมาไม่อุ้มลิงอุรังอุตังแต่นาทีอะนาทีไม่ยอมเข้ามาครับ
น่า มองกล้อง พี่ มองกล้องเร็วน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลย
น่ารักไหม
น่ารักมาก
โอเคน่าจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะพี่ถ่ายเป็น
น่ารักมากเลย
น้องกินน้ำอุ่นน้องกินน้ำอุ่น
โอ้โห
นาทีกลัว
ลงแล้วเหรอ
ลงแล้วลงแล้วว้ายไปแล้ว
โอ้ยลงแล้ว
บ๊ายบายนาทีไม่ยอมเข้ามาน้องน่ารักมากเลยค่ะ
ดูดิดูดิน้องน่ารักมากเลย
เขาชื่ออะไรอ่ะ
น้องหนีแล้ว
ฟูฟู
น้องชื่ออู้ฟู่นะครับ
น้องชื่อฟูฟูเฮ้ยดูทำดิน่ารักอ่ะ
เอ้ยน้องนอนแล้ว
น่ารักโอเคค่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันต่ออันนี้บ๊ายบายฟูฟูนะถ้ามาเที่ยวที่นี่อย่าลืมมาถ่ายรูปกับฟูฟูกันเยอะๆนะคะดูดิฟูฟูน่ารักเนี่ยเห็นไหมฟูฟู ฟูฟูไปละ แล้วก็แล้วนาทีไม่ยอมเข้ามารออยู่ข้างนอกเมื่อกี้คุณแม่ถ่ายรูปกับฟูฟูไป
ที่กลัว ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรลูก
ไปแล้วที่พักไปทางนี้ครับไปเราไปนั่งพักดื่มน้ำกันก่อน
ไม่พักไม่พัก
โอเคจะไม่พักอีกแล้วหรอ ที่นี่ก็จริงๆสนุกนะคะ เหมือนแบบสวนสัตว์ที่แบบเขามีสัตว์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วที่ดูดิกิ้งก่าตัวมันเริ่มอ่ะ
พี่
ที่นี่ทางนี้
พี่ดูกิ้งก่าก่อนเร็ว นี่กิ้งก่าโอ้โหกิ้งก่าอะไรลูก
นาทีตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
ที่
กิ้งก่าอะไรครับกิ้งก่าอะไรครับ
อีกัวน่า บอกพี่ๆเขา
ไม่ไม่ใช่อีตัวหน้า
อ้าวแล้วคืออะไรอ่ะ
จิงกาไม่ใช่อีตัวหน้า
เอ้ยกิ้งก่าอะ
จิงกา
กิ้งก่าอีกัวน่าไง
ทางนี้เร็ว ข้างๆก็จะมีสัตว์เต็มเลยเด็กๆก็มาดูได้ฝั่งนี้เป็นลิง
พี่นี่ดูลิงอ่ะพี่ดูลิงอะไรลูก
ฝั่งนี้เป็นลิงลิงอะไรเอ่ย
ลิงอะไรเอ่ย
ลิงมาโมเสส
ว่า
แต่ว่าตัวเล็กแต่มองไม่เห็นน้องเลย
น้องนอนอยู่ในกล่องเปล่า
โอ้ น้องอยู่ข้างในอ่ะนะที น่ารักตัวเล็กที่เห็นไหม
ที่เห็นไหมนาทีเห็นไหมลูก ปักมือมาดิ
แต่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่าน้องอยู่ข้างในนู้น
ใช่แล้วอยู่กินกล้วยกันนะ
นั่นน้องอยู่ข้างในนั่นที่บอกว่า
นี่ไง
ยืนกินกล้วยอยู่นู่น
แล้วนี่ตัวอะไรเอ่ยสกังสกัง
สกัง
นี่ไงสกังลูก
นู่นนอนหลับอยู่ข้างใน
สกังสองตัวเลย
อ๋อมีสัตว์เต็มเลยอ่ะนะที ที่เห็นเปล่าตัวอะไรเนี่ย
ที่เอานิ้วแหย่ไปนะลูกเดี๋ยวมันกัดนะไอตัวนี้
โอ้ยอย่าเออที่อย่านิ้วแหย่ไปนะ
ตัวนี้เขาบอกว่าอย่ากรุณาอย่าเอานิ้วยื่นเข้าไปในกรง ไอตัวนี้ฟันมันคมมาก
ห้ามเอานิ้วยื่นโอเคไหมครับ
โอเค
อ่าโอเคไปกันต่อเลย
ไปไปไหนไปไหน
เดินเที่ยวไงลูก
นี่ไอตัวนี้ตัวอะไร ferret ferret ตัวนี้กินไม่ได้ตัวเลยตัวเลย
เฟอร์เรส อุ้ยทำไมเหมือนจะง่วงตลอดเวลาเลยเจ้าเจ้าหนูน้อยนี่
นี่กินค่ะสวัสดีค่ะ เอาเลี้ยงไหมเทียวไหมเทียวตัวไหม
พี่ไม่นู่นไงน่ารักนะนั่น
ทีไม่เอาเหรอเอา เอาสักตัวไหมตัวเดียวเอง
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปเลี้ยงที่บ้านเราไหม
ไม่เอาหน้าที่เอาหน้าไปจู้ได้ไงล่ะลูก นะไปดูต่อปะ
เอาไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวไหม
ไม่เอาไม่เอา
นี่หมาจิ้งจอก
อันนี้เป็นอะไรหมาจิ้งจอก
อุ้ยหมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอก
นี่เห็นไหม
ว้าว
ว้าวหมาจิ้งจอกดูดิ
ว้าว นอนอยู่ในนู้นนะแม่ถ่ายไม่เห็นน่ะน้องนอนหลบอยู่ตรงนู้น
หมาจิ้งจอกไม่ยอมออกมาหานาทีเลย
โอ้ตรงนี้มีจระเข้ด้วยอุ้มจระเข้ได้ด้วย
ออกมาจริงเลย อันนี้ตัวอะไรเอ่ยเห็น
ตอนนี้น้องนาทีก็เดินดูสัตว์อยู่นะคะ
เห็น
นี่มีรูปปั้นพี่จระเข้ด้วย นี่อันนี้เป็นที่ตกจระเข้ อันที่ดูดิ
ทีดูดิทีดูดิ
อันที่ไปดูดิเขาตกจระเข้กันอะ ตกเปล่า
ทีทีอุ้ม
ตกจระเข้เปล่า
อุ้มไอ้เข้กับพ่อไหม
ไม่อุ้มทีไม่อุ้ม
อุ้มจระเข้กับพ่อไหม เอาไหม
พอเข้ามาและเป็นอย่างนี้
อุ้ย
ได้นะครับ
ตลอดเด็ก
อุ้มไหมอุ้มอุ้มกับพ่อไหม
พอพอเข้ามาและเป็นอย่างนี้ตลอดเด็ก
นู่นมีน้องจระเข้ด้วย อ่าอันนี้เขาก็ตกจระเข้กัน แต่ว่าคนเยอะมากน้องนาทีเข้าไม่ถึงเลย
ไปกับแม่ไหม
นาที
อุ้มไหมทีอุ้มไหม
นาทีครับนาทีปลาช่อนอเมซอนน่ากลัวนาทีอย่าเข้าไป
แล้วทีก็ตกมา
อ่านาทีก็เอาอีกแล้วปลาช่อนอเมซอนอีกแล้วครับ
ตังก่อนไง นี่ไงจ่ายตังตรงนี้ไงลูก
นาทีครับ
แลกได้ไหมหรือว่ายังไง
แลกได้นะ อ่าตอนนี้น้องนาทีก็สนใจปลาช่อนอเมซอนเพราะว่าเขาเคยไปตกมา อี พี หนึ่งที่เราไปก่อนหน้านี้เนาะมีที่มีตกปลาช่อนอเมซอนรอบนี้น้องนาทีก็ติดใจน่าดู
ตุ้มตุ้มตุ้มมาเนี่ยกระโดดตุ้มตุ้มมา
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอที่ นู่นต้องไปเอาตรงนั้นพี่แจ้งเขาได้เลย
อันนี้ใช้คูปองได้ไหมครับ
ได้ครับ
ห้าสิบบาท
ที่ตกอะไรดี
ตกปลาช่อนนี้ครับ
ปลาช่อนนะได้ครับ
อ่าป๊าป๊าก็เอาคูปองแรกละ
นาทีรอพ่อก่อน
แล้วที่ไปเอาตกปลาเบ็ดตกปลามา
ตัวใหญ่เห็นไหม
อ่าน้องนาทีไปเอาเบ็ดตกปลามาตกปลาช่อนอเมซอน อ่ะเดี๋ยวน้องนาที
อ่ะที
ตัดน้อย
น้องนาทีเขาจะตกปลา
เห็นไหม
ทีจับไว้ทีจับไว้ พ่อจะตกมาแล้วนะพ่อจะตกมาแล้วนะ
เดี๋ยวนาทีเขาจะตกปลาช่อนอเมซอนแล้วค่ะอุ้ยแต่ว่าปลาช่อนตัวใหญ่เวอร์ เดี๋ยวนาทีจะตกใจแน่เลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหมตัวใหญ่
เฮ้ย นาที พี่ก็ให้นะพี่
บอกก่อน
ปลาช่อนอเมซอนค่ะ โอ้โห
อุ้ยมันกินไปแล้ว มันกินไปแล้ว
กินไปแล้วน้องนาทีชอบมากนู่นปลาช่อนตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันเอาเบ็ดพ่อไปแล้วโอ้หลุดแล้ว
ดูสิ ระวัง โอ้น่ากลัวมากอ่ะนาที
เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยลูก เห็นไหม
เนี่ยตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห
เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม
ตัวใหญ่กว่าที่
ตุ้ม
ตุ้มเลย
ตุ้ม
เออ
ตุ้มเลย
แม่มีอีกไหมคูปองเอาอีกไหม
ตุ้ม
ฮะ
เดี๋ยวนาทีเขาจะนาทีเขาจะให้อีก นาทีอะนาทีเขาจะให้อีกอีกไม้หนึ่งค่ะเดี๋ยวน้องนาทียืนรอตรงนี้เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปเอาหมูอาหารก่อนห้าสิบ
เฮ้ อันนี้เท่าไหร่อันนี้ห้าสิบ เฮ้เดี๋ยว
พี่ยืนรอก่อนนะ
เป็นข้อบทเริ่มข้อ
อ้ำมันอ้ำแบบไหน โอ้แบบนั้น
ข้อเดือบ
อ้ำเลยเหรอ
อ้ำอ้ำ
ว้าว
เต้า เต้า เต้า
เฮ้ยดูรุ่นพี่เขากำลังให้อาหารค่ะ
เต้ามันเอาพ่อไปแล้ว
นู่น
พ่อไปแล้ว
โอ้ตอนนี้เราหน้าที่ตื่นเต้นมาก
เอาพ่อไปแล้ว
มันข้ามไปแล้วเหรอนี่ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาแล้วที
เอาเลยเอาเลย
อุ้ย
อุ้ยนาที
เบาๆลูกเบาๆ
นาทีเขาชอบพี่พี่จิ้ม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 มันดี
ตั้ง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 
นี่เรากำลังให้อาหารปลาช่อนอเมซอน
นี่นี่นี่ ยก ยั่วมันก่อนยั่วมันก่อนยั่วมันก่อน
ดูกัน นาทีเขาอยากให้มันตุ้มตุ้ม ปลาไม่ได้กินสักทีเลยนาทีครับ
หมดแล้วมันกินปังมันครอบไปแล้ว
โอ้โหโอ้ไปแล้วเหรอ โอ้นาทีชอบอันนี้มาก นาที นาทีกลัวไหม
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
เอาเลยนาทีเอาเลยลูกเอาเลยลูก
เอาเลยลูก โอ้ยกินไปแล้ว
ว้าว
กินไปแล้วครับไปแล้วเอาไปแล้ว
โอ้ยหลุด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 
นาทีมันไม่
หลุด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 
นาทีนาที
เดี๋ยวเราตกให้อีกลูกมันหลุดมันหลุด
นาทีชอบมาก
ลงมา
ดูสินาทีชอบกิจกรรมนี้ที่สุดเลยอ่ะนาที
เอาเอาดูเร็วเร็วเร็ว
ไปดูมาจอน
อาทีดูข้างล่างเดี๋ยวก็ตก
เอาทีดูข้างล่างนะที่ระวังนะครับ
ระวังนะครับ
เอาเลยลูก
เอาเลยเอาเลย
ระเบิดเดี๋ยวระเบิดใส่หน้าหรอกเราไปใกล้เดี๋ยวระเบิดใส่หน้าเลย
นู่นป๊าป๊าให้แล้วป๊าป๊าให้แล้ว
สองสาม
ให้เลยป๊าป๊าล่ะ
ให้เลยลูก
ปุ๊บ ปุ๊บเลยปุ๊บเลย
โอ้ มาดูกันว่าปลาช่อนอเมซอนจะมากินไหมเพราะว่าน่าจะเริ่มโมโหป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าไม่ให้สักที นาทีก็ กินไปแล้วตัวใหญ่มาก โอ้โห
หลับแล้ว
โอเค
กินไปแล้วหมดแล้วก็
ไป ป้าทีปั๊บ
ไป เสร็จแล้ว
นาทีเขาอยากดูจระเข้นะคะ ตรงนี้ก็มีให้
เห็นไหม
ขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไม่ได้ขึ้นไปเลย
อาหารจระเข้เหมือนกัน
ขึ้นไม่ได้หรอกขึ้นไม่ได้
แล้วนาทีดูดิจระเข้เต็ม
ลูกพันแม่ แม่โห
โอ้
โอ้จระเข้เต็มเลย
อืม
เห็นไหมลูก
แล้วตรงนี้ให้อาหารจระเข้ได้ด้วยนะ
จะตกลงไปจระเข้กัดทันที
จระเข้ไม่เห็น
ตกลงไป
นาทีบอกว่าจระเข้กัดทันทีเลยถ้าตกลงไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราระวังให้ดีนะครับ
โอ้
ระวังให้ดีเลยไม่งั้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะ ตกลงไปมันก็
จากนั้นปลอดภัย
กัดหมับเขาให้เลย
โอ้เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้อะไรอะ
มันเหยียบมันเหยียบกันเห็นไหม
เอามันเหยียบกันเลย
โอ้มันเหยียบกันเหรอ
มันเหยียบกันเห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
มันเหยียบกันเห็นไหมในน้ำเต็มเลย
อยู่ในน้ำเต็มเลยน้องนาทีบอกพี่ๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ
กินน้ำ
อ่าบอกพี่ๆก่อนอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ
เอออย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับไปเดี๋ยวไปกินน้ำเย็นๆกัน
มากินน้ำเย็นเย็นกัน
ไปกินน้ำหวานกัน
มากินน้ำหวานกัน
ตอนที่เขาชมจระเข้อยู่แต่ว่าเหงื่อแตกท่วมเลย
ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งมันจะมีโชว์ตรงนู้น เดี๋ยวต้องพานาทีไปดูโชว์หมู ต้องไปจับจองที่นั่ง
โอ้โห ดูดิ ที
นาทีเห็นปลาจระเข้เต็มมาบนต้นไม้อะ
นู่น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 ข้างบนอ้าปากมันนอนอ้าปากเห็นไหม
อาปากงาบงาบเลยลูก
อ้าปากเลยเห็นไหม เห็นไหม
นะ
อ้าปากเต็มเลยอ่ะ
นู่นน่ะมันปีนขึ้นไปต้นไม้เลยนะลูก
โอ้โห
เต็มเลย
เต็มเลยลูกเต็มเลย
เต็มเลย จระเข้เต็มอะเยอะมาก
จระเข้เห็นไหม
ใช่แล้ว
แต่มันไม่มีหางมันนะลูก
ก็มีหางสิ
แต่มันไม่มีหางมันนะลูก
ยาวเห็นไหม
ใช่เหรอ
แต่มันไม่มีหางมันนะลูก
มันเห็นแต่หัวไงมันโผล่มาแต่หัวไงลูก เนี่ยมันโผล่มาแต่หัวในน้ำมันโผล่มาแต่หัว
เต็มอะ
นู่นตัวข้างบนมีหางเต็มเลย โอเคไหม
ป่ะหิวน้ำเย็นๆกัน
ไป
เห็นไหม กิน
โอเคกินโอชิแล้วมาใหม่
ครับไปไปไป กินโอชิแล้วมาใหม
ไป ป๊าป๊าอุ้มลูกหนึ่งสองสาม
่
ไปเลย
ไข่มุกจระเข้
น้องนาทีเขาก็ ชอบมากวันนี้สนุกมากนะคะ ปิดเทอมเนาะเด็กๆถ้าช่วงปิดเทอมก็ไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาที่นี่กันได้นะคะน้องนาทีอย่าเอามือไปลงไปแย่นะ
ทีมาเลย
อ่าเดี๋ยวเราพาน้องนาทีไปซื้อ ไปซื้อน้ำกินก่อน
นี่นี่มีอะไรกินบ้างเนี่ย